สวัสดีครับแฟนเพจที่น่ารักทุกท่านนะครับ นะครับ พระเอกเจอพระเอกแล้ว รามสูร พระเอกฝ่ายยักษ์นะครับ พระอรชุน พระเอกฝ่ายสวรรค์นะครับ ฝ่ายอัธยาศัย ฝ่ายอะไรนะ ฝ่ายเทวดา นะครับ ก็บัดนั้นจึงรามสูร ยักษาประจันกรรอนรานเทวา โจรขึ้นเหยียบบ่าด้วยฤทธี นี่นะครับ ก็ต่อสู้กันก็ปรากฏว่า รามสูรนะครับ ก็ตีกันกับพระอรชุน เมื่อนั้นพระอรชุนใจหาญร้องรับรองป้องกันประจันบานทะเยน เผ่นทะยานเข้าต่อกุมภัณฑ์ ก็ตีกันนะครับ กรซ้ายจับเศียรอสุรา กรขวาเงือดพระขรรค์ ก็กับสัพพยุทธพัลวัน เสียงสนั่นครั่นครื้นเมฆา ก็ปรากฏว่ารามสูรกับพระอรชุนนั้นก็ครับ สู้กันนะครับ สู้กัน อีกคนหนึ่งก็มีขวานเพชร อีกคนหนึ่งก็มีพระขรรค์แก้วสุรการ สู้กันไปสู้กันมานะครับ เหยียบหัวเหยียบบ่าเหยียบไหล่ ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าคิดแบบมวยไทยก็เตะซ้ายเตะขวา ต่อยซ้ายต่อยขวา ฟันศอกฟันเข่า ตีศอกตีเข่าอะไรพวกนี้นะครับนะ จับตีเข่าอะไรเนี่ย ได้โอกาสก็ต่อยหมัดฮุกหมัดซ้ายหมัดขวา สู้กันไปสู้กันมา ก็ปรากฏว่า รายการนี้นะครับนะ พระเสียทียักษ์ซะแล้ว ต่อสู้กันไปสู้กันมา ก็ปรากฏว่า หันรามสูรฉวยจับชฎาง่าขวาน จะสังหารด้วยกำลังยักษี พระอรชุนเรืองฤทธิ์วาทีก็สลัดอสุรีเสียทัน แล้วโจรขึ้นเหยียบไหล่ยักษา กรขวาฟาดฟันพระแสงขรรค์ รามสูรป้องรับรองป้องกัน แล้วหันสะบัดกระเด็นไป พระอรชุนก็พัดจากบ่า ยักษาจับบาททั้งสองได้ ฟาดเข้ากับเหลี่ยมเมรุไก หวั่นไหวทั้งไตรโลกา นี่นะครับ เห็นไหม โอ้โห บางทีก็นะ พระอรชุนก็ว่าสุดยอด รามสูรก็ว่าสุดเยี่ยม เจอกันก็ปรากฏว่าสู้กันไปสู้กันมานะครับนะ ไอ้คนหนึ่งมีหอก ไอ้คนหนึ่งมีขวาน อีกคนหนึ่งก็มีพระขรรค์นะครับ ก็สู้รบตบมือกัน ก็ปรากฏว่าอรชุนเสียท่า <laughs> เสียท่า ไม่รู้ทำแบบไหนนะครับ แต่เสียท่าแน่นอน ถูกรามขวานจับได้ เอ้ย ถูกรามสูรจับได้ ทั้งสองเท้าทั้งสองข้าง <laughs> รามสูรไว้ไม่ได้แล้ว ฟาดกับเหลี่ยมนะครับ ฟาดกับเหลี่ยมพระเมรุ ฟาดกับเหลี่ยมพระเมรุ ฟาดกับเหลี่ยมเขาพระสุเมรุนะครับนะ ฟาดที โอ้โห เขาพระสุเมรุคงจะอยู่ใกล้แถวนั้นนะ คงจะไม่ไกลเลยนะ ฟาดกับเหลี่ยมเขาพระสุเมรุ ซึ่งเขาพระสุเมรุเนี่ยก็พระอิศวรท่านก็ยังอยู่ เพราะนั้นก็ฟาด ปรากฏว่า โอ้โห แรงสั่นสะเทือนไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ทั้งสามโลกเลย ทั้งสามโลก โลกมนุษย์ โลกบาดาล โลกสวรรค์ พออันเขาพระสุเมรุถูกรามสูรจับพระอรชุนฟาดแค่นั้นแหละครับ ปรากฏว่าอันเขาพระสุเมรุก็เอนทรุดด้วยฤทธิรุทธแกล้วกล้า องค์พระอรชุนเทวาก็ม้วยมรณาทันที คันว่าชนะแก่สงคราม มีความชื่นชมเกษมศรี แก่งขวัญปานแสงอสุรี เหาะไปที่อยู่อันด้วยว่องไว เห็นไหม โอ้โห นี่ครับฉากนี้เป็นฉากที่พระกับยักษ์ตีกัน ก็ปรากฏว่าสุดท้ายพระแพ้นะครับนะ ส่วนก่อนหน้าโน้นก็จะเป็นฉากทศกัณฐ์กับพระอรชุนนะครับ ตอนนั้นก็ถูกพระอรชุนจับมัด แล้วก็เหาะไปในอากาศจนกระทั่งพระโคบุตรต้องมาขอไว้นะครับ สำหรับฉากนี้ก็ปรากฏว่า <laughs> พระอรชุนเสียท่านะครับ ถูกรามสูรจับสองเท้าฟาดกับเหลี่ยมพระเขาพระสุเมรุ ก็ทำให้พระสุเมรุนั้นเอียงทรุดนะครับ เอียงทรุดแล้วก็เล่นเอาทั้งสามโลกสะเทือนเลือนลั่นไปหมดเลย เฮ้ย ใครมันมาทำอะไรวะเนี่ยนะครับ ร้อนถึงพระอิศวรผู้เป็นเจ้า ต้องให้เขาพระสุเมรุกลับคืนดังเดิมแล้วล่ะ